สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับพี่อู๊ดในเกม Survivalcraft นะฮะ ในดงพญาเสือโคร่งรีเทิร์นโอ้โหอยู่ในท่ามกลางเสือโคร่งนะฮะเป็นการเล่นต่อจากภาคที่แล้วภาคที่ภาคที่แล้วไม่ประสบผลสำเร็จนะครับท่านผู้ชมตายก่อน <laughs> ไม่สามารถออกจากบ่อนี้ได้นะ แต่การจะออกจากบ่อนี้จะต้องปราบเสือโคร่งให้หมดนะฮะท่านผู้ชมโอเคเพื่อไม่เสียเวลา อ่ะขึ้นไปเลยข้างบน สูตรเดิมนะฮะเรามีตู้อยู่นะทั้งหมดสามตู้ ตู้นี้ก็จะมีพวก อะไรฮะอาหารต่างๆนี่ อาหารสำหรับเวลาหิวนะฮะ มี pickaxe มีขวาน แล้วก็มี พลั่วนะฮะ ตู้โน้นก็น่าจะเป็นพวกเสื้อเกราะนะฮะจากครั้งที่แล้วที่เราเข้าไปดูมีเสื้อเกราะกับ ลูกปืนนะครับลูกลูกปืนแล้วก็ มีอาวุธหรือเปล่าไม่รู้จำไม่ได้ลืม <laughs> ฝั่งนี้ก็จะเป็น อาวุธนะฮะ ก็มีปืน มีดาบใช่ไหมมีหอกโอเค ต่อจากครั้งที่แล้วโอเคนะเริ่มกันเลยท่านผู้ชมเดี๋ยวก่อน ยังไงต่อ ยังไง โอเคนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราให้อาหารมันก่อนนะท่านผู้ชม สักชิ้นนึงก่อน ออเดิร์ฟออเดิร์ฟ โอ้โหแย่งกันกินเลยโอเค เราจะต้องไปที่ตู้ให้ได้นะวิธีการไปที่ตู้ก็คือต้องมุดดินลงไปนะท่านผู้ชม โอเค ไม่เสียเวลาขอ เอาไม้ออกก่อน นี่ ส่วนใหญ่จะเป็นดินทรายนะ ถ้าเป็นดินทรายมันก็จะถล่มลงมานะเราจะต้องหาอะไร บังหัวด้วยนะ ไม่ให้หมาป่าหลุดเข้ามาได้นะท่านผู้ชม โอเคใช้พั่วนะดินทรายใช้พั่ว โอเคนะ เห็นไหมมันหลุดแบบนี้โอเค ปิดด้วยไม้หรือว่าใช้หินทรายด้วยก็ได้ ใช่ไหมใช่ไหม โอ้ย รีบปิดรีบปิดเดี๋ยวก่อนที่หมาป่าจะตกลงมานะท่านผู้ชมฮะ โอเค ใช่ยัง ลืมดู <laughs> ลืมไปแล้วนะว่ามัน ไปยังไงฮะลืม ปุ๊บระวังตกนะ ครั้งที่แล้วก็ย่อนะแต่มันตกได้นะลงเสือกระโดดด้วย เสือกระโดดสูงมากโอ้ถึงแล้วถึงแล้ว แล้วไปอีกกี่บล็อกนะนับดู วิเสือเสือตกอะ วิเสือตกจริงเลยไม่เป็นไรขุดไปก่อน รู้แล้วรู้แล้ว โอเคถึงแล้วนะต่อไปเลี้ยวซ้ายฮะ ไปเลยไปเรื่อยๆอุ้ย เห็นไหม มันมีทรายอยู่ด้วยนะทรายก็จะหล่นมาแล้วก็ต้องปิดด้วยหินหินทรายหรือว่าไม้ด้วยก็ได้ โอเคอันนี้เป็น ภาคที่สองนะรีเทิร์น ดงพญาเสือโคร่งรีเทิร์น เอ้าว่าแล้วมันตกลงมาเลยท่านผู้ชมฮะโอ้โอ้ท่านผู้ชมไฮยีน่าตกลงมา ไหวไหมสู้ไหวไหมเลเวลหนึ่ง โอ้โหไม่น่าเลยเราอะนี่อุ้ยโชคดี โอ้ที่เป็นขวานเหล็ก นี่โอเคโชคดีหน่อยอุ้ยไม่งั้นแย่เลยนะเกือบไปแล้วเราโอ้โหหัวใจหายไปหลายขีดเลย โอ้ โอเคไม่เป็นไร ต่อไปเรื่อยๆแล้วกัน แล้วมีไม้ไหมไม่มีไม้อีกอือ จะเอาไม้ทำเป็นสัญลักษณ์ซะหน่อยนะท่านผู้ชม ดันไม่มีไม้อีกนะ ถึงยังไง แล้วเราเราจะรู้ได้ไงอ่ะ ใช่ไหมไม่ได้นับเลย โอเครู้แล้วรู้แล้ว ตรงนี้ได้ไหม เอาไม้ตรงนี้ก่อน หรือใช้ขวานสิ นี่ หินทรายหินทรายเร็ว เดี๋ยวหมาป่าหล่นหล่นลงมาได้นี่โอเค เอาไม้ทำเป็นสัญลักษณ์นะท่านผู้ชมแล้วติดอะไรอ่ะ ฮะ อ๋อ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไม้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  เอ้ยรีบวางโอเค ปึ๊บอ่ะไปดูเลยนะตอนนี้เราใช้ไม้ทำเป็นสัญลักษณ์แล้ว ระวังเสือด้วยนะมันกระโดดสูงมากเลยนะท่านผู้ชม โอ้ อีกสองบล็อกก็ถึงแล้ว กดอีกสองบล็อกถึงแล้วนะเห็นไหมฮะ ใช้ไม้เป็นสัญลักษณ์จะได้รู้ว่าถึงหรือยัง ใช่ไหมอีกสองบล็อก อ้าว ขุด โอเคบล็อกที่หนึ่ง อันนี้บล็อกที่สอง ถึงแล้ว อ่าถึงตู้แล้วแงนขึ้นไปมันมืดหน่อยอ่ะ ก็ถึงแล้ววะเฮ้ยทำไมมัน มัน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 ไม่ได้ อ๋อต้องขุดอีกบล็อกป่ะ อ๋อใช่แล้วโอเคนี่ไงเจอแล้วท่านผู้ชมอืมเสื้อเกราะเสื้อเกราะ แต่ครั้งที่แล้วเราก็ใส่เกราะใช่ไหม แต่เราทนมันไม่ได้นะ <laughs> โอเค อ่ะใส่เกราะเลย นี่ ว้าว โอเคแล้วตอนนี้ เรามีเสื้อเกราะแล้วนะ แล้วเราก็มีลูกปืนด้วยท่านผู้ชม แต่ว่าเรายังไม่มีปืน ไม่มีปืนก็ต้องไปฝั่งโน้นใช่ไหม โอเค ฝั่งโน้น ฝั่งโน้น เอาละ อ่ะ เดี๋ยวเราขุดตั้งแต่ตรงนี้เลย ถูกทางไหม ถูกทางอยู่ ปึ๊บ โอเคนะ ขุดต่อเลย เราไม่มีไม้ ต้องเอาไม้ทำเป็นสัญลักษณ์ดีไหม เอ้า ถล่มลงมาเลยเห็นไหม หินทราย รีบเอาหินทรายปิดก่อน ก่อนที่หมาป่าจะเข้ามา นี่ ปึ๊บ ตรงไหนต่อล่ะคันนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเอาไม้ก่อน ปึ๊บ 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 <laughs> ตกเลย ไปเอาไม้ก่อน เอาไม้ตรงไหนดี ไม้ตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้ไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้ว ขอไม้ก่อนนะครับ โอเค สักสองอัน ขอไม้สักสองอัน รีบปิด เออ รีบปิดเลย นี่ได้ไม้สองอันแล้วนะ โอเค อ่ะ ตอนนี้เรามีไม้ทำเป็นสัญลักษณ์แล้ว ขุดตรงไหนดี มันใกล้ถึงยังวะ เดี๋ยวก่อน เราไม่แน่ใจฮะ มันอยู่ตรงไหน อ้าว ซ้ายถล่ม เอาไม้ปิดครับ นี่ เราขี้เกียจนับก็ต้องใช้แบบนี้นะฮะท่านผู้ชม ฮะ ขึ้นไง โอ้ พระจันทร์เต็มดวง เอ้ย ท่านผู้ชม พระจันทร์เต็มดวง อ๋อ ไม่มีหมาป่าสีเทา โชคดีนะฮะ อ๋อ ไปหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้ อีกสี่บล็อกฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อีกสี่บล็อก โอเค รู้แล้ว รู้แล้ว รู้แล้วนะท่านผู้ชมฮะ เดินหน้าอีกหนึ่งนะฮะ ใช้ทราย ปิดด้วยหินทรายเลย อ่า นี่บล็อกที่หนึ่ง อ่า เลี้ยวซ้าย สอง สาม สี่นะฮะ อันนี้อันที่สอง โอเค อันนี้อันที่สามนะ แล้วก็อันที่สี่ นี่ อ่า เสร็จแล้ว หงายขึ้นไป โอเค ได้แล้ว นี่ไง โอ้โห ได้ปืนแล้วท่านผู้ชมฮะ แจ๋วเลย แจ๋วเลย มีดาบด้วย โอ้โห นี่บันไดมา โอเค เก็บไม้หมด มา อ่ะสบายแล้วเรา โอ้โหพระจันทร์เต็มดวงนะท่านผู้ชมฮะ คราวนี้เราจะสู้กับมันเลย ฮ่าฮ่าฮ่า ดับแรกเอาปืนออกมาก่อน ปืนเรียงอาวุธดีๆนะปืนตามด้วย ดินปืน สำลี ลูกปืนอ่าลูกปืนจะมีอยู่สองแบบนะ แบบยิงแบบกลุ่มกับแบบลูกโดดลูกโดดจะแรงมากๆสามารถฆ่าแรดได้ภายใน นัดเดียว โอเค อ่ะ ไม่เสียเวลา ลองกันแบบลูกกลุ่มก่อนนะว่ามันจะตายป่ะลูกกลุ่ม ลูกกลุ่มยิงหมาป่าตายนะ แล้วเสือดาวมาโผล่มาไงยิงก่อน นี่เห็นไหมโอ้ย ไม่ตายเว้ยไม่ตายเว้ยไม่ตายเว้ยเอ้า โอ้โห เอาลูกโดดดีกว่า ตัวนั้นก่อนเลย นี่หนึ่งตัวนะเสร็จแล้วหนึ่งตัวเย้ โอ้โหโอ้โหเฮ้ยตัวนี้กระโดดสูง โอเค นัดที่สองตัวที่สอง วันนี้จะฆ่าหมดไหมเนี่ย ตัวนั้น สองตัวโอ้โหมันแรงจริงๆนะลูกโดดลูกโดด สุดยอดเลย แรงจริงๆ สามตัวหุ้ย ดงพญาเสือโคร่งเห็นไหมเห็นไหม ถ้าลูกโดดหมดแล้วก็แย่เลยเรา นี่เอาให้ เอาให้เกลี้ยงเลยเอาให้เกลี้ยงเลย กี่ตัวแล้วไม่ได้นับเลยโอ้ฝูงมันเยอะจริงนี่ โอ้โหดงพญาเสือโคร่งนะ เสือโคร่งเพียบเลยอ่ะเอาแบบลูกกลุ่มมั่งสลับกัน ลูกกลุ่มยิงหมาป่า นี่หมาป่าก็ตายนัดเดียวนะ แต่เสือไม่ได้นะ เสือไม่ตาย แต่ถ้าลูกโดดนัดเดียวตายมันมีตัวนั้น อยู่บนตู้เลย <laughs> เป็นไงบ้างท่านผู้ชม โอ้โหฆ่ามันง่ายมากเลย โอ้โหจะแจ้งแล้ว โนนไก่โอ้ โหปืนมันถีบนะท่านผู้ชมฮะ โอ้โห ปืนถีบปืนถีบ โอ้โห ฮึบขึ้นมา แม่ ปืนมันถีบแรงเหลือเกินโอ้ไม้ไม่มีด้วย เดี๋ยวก่อนเอาหินทรายทำแทนนี่ ป้องกันตกนะฮะโอ้โห เอาให้ผิดไว้ ผิดเลย เดี๋ยวก่อน ขอทำดีๆก่อน อ๋อมันขนาดไม่เท่ากันไม่ไม่เป็นไรแบบนี้ก็ได้ โอเค การตกนะฮะเดี๋ยวตกลงไปเจ็บแน่เลย อ่ะ โอ้ยแจ้งแล้ว โอ้โห ดงพญาเสือโคร่งรีเทิร์นภาคสองนะตอนนี้ เราไม่ตายแล้วเราเก่งขึ้น นี่ โอ้โห โหลูกปืนเหลือสิบหกลูกนะลูกลูกโดดเหลือสิบหกลูกเองจะพอไหมเนี่ย น่าจะพออยู่ไหม ต้องยิงเสืออย่างเดียว หมาป่าไม่ต้อง เฮ้ยไปไหนหมดไปไหนหมด นี่โอ้โห เห็นตัวไหนยิงตัวนั้น นี่โอ้ยปืนมันถีบจริงๆนะท่านผู้ชมฮะ ดีไม่ตกลงไปข้างล่างนะฮะ เอาไหม นี่โอ้โห โอเค ลูกปืนพออยู่ลูกปืนพออยู่ ซ้ำด้วยดาบเพชรได้เรามีเสื้อเกราะไม่ไม่กลัวนี่โอ้โหท่านผู้ชม ยิงมันเลยยิงมันเลย ใช้ลูกโดดนะท่านผู้ชมถ้าใช้ลูกกลุ่ม มันไม่ตายหรอกนัดเดียวต้องหลายนัด โอ้แล้วก่อนโผล่มาสิ ระวังตกด้วยนะ ปืนมันถีบปืนมันถีบระวังด้วย โอเค นี่ ตัวไหนอีก เสือดาวไม่เอา เอาเสือโคร่งดีกว่า ถึงไหม โอ้โหยไม่ถึงไว้เฮ้ยถึง ถึงปะวะทำไมไม่ตายอะ ยิงไกลไม่ได้วะ โอ้โหท่านผู้ชม เดี๋ยวก่อนนะลูกปืนเหลือสิบลูกก็น่าจะพออยู่เฮ้ยถ้าเรายิงผ่านกรงได้ปะเฮ้ยเฮ้ยยังยังไม่เคยลอง เออดูสิ เออดูเออได้เว้ยเฮ้ยได้เว้ยเฮ้ยแต่กรงจะพังปะวะไม่พังนะ กรงไม่พังนะเฮ้ยยิงผ่านกรงก็ได้วะ เฮ้ย แต่ต้องให้มันมาอยู่ใกล้ใช่ไหม ถ้าแบบนี้ล่ะถ้าไกลอะ ถ้าไกลๆแบบนี้ได้ไหม อุ๊ยได้ปะวะ ได้ปะ เฮ้ยไม่ได้วะต้องให้มันมาติดกรงเลยโอเคมันจะเฮ้ยมันจะหมดแล้วนี่ท่านผู้ชม ถ้าเสือโคร่งหมดแล้วก็สบายนะหมาป่านั้น เอาดาบได้เลย โอ้โหพอพอพอ โอ้ โน่นโน่นโน่นไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนจ๊ะ โผล่มาหน่อยจ้าโผล่มาหน่อยจ้า หมดจ้าหมดจ้า โอ้ มามามา ซ้ำเลยโอ้ยหุยไม่ถูกเว้ย โอ้โห ไม่น่าพลาดเลย เปลืองกระสุน แม่ โอ้โหไม่น่าเลย ตกไปไม่ได้นะ มันซ้ำเราแน่ นี่เออ อืมเฮ้ยเสือโคร่งน่าจะเหลือตัวเดียวนะ ดูสถานการณ์แล้ว สบายแล้ว นี่เฮ้ยหมดหมดหมดเช็คก่อนเช็คก่อน ว้าวเสือโคร่งหมดเหลือเสือดาวตัวเดียว กับพวกหมาป่านะท่านผู้ชมสบายแล้วคันนี้ โอเคหมาป่าก็ ใช้ลูกกลุ่มได้เลย ลูกกระจายนะลูกกระจายแบบนี้ นัดเดียวตาย ใช่ไหม นี่นี่ไม่ต้องกลัวเลย เอาตัวนั้นก่อนนี่เห็นไหมนัดเดียวตายนะ ใช้ลูกกระจาย โอ้โห โอเค ลูกกระจายลูกกระจาย เอาเปรียบมันเปล่าวะเนี่ย นี่ <laughs> อ่ะ ไม่เสียเวลาเราใช้ดาบเลยดีกว่า เนาะท่านผู้ชมฮะ เดี๋ยวจะเอาเปรียบมันเกิน เรามีดาบด้วย แล้วก็มีหอกเพชรโอ้สบายนะเรามีชุดเกราะเพชรอีก เออ เสือโคร่งตายหมดแล้วนะไม่กลัวแล้วคันนี้ มาเลยไหม สู้เลยไหมมา มามานะมา <laughs> แน่จริงไหม เกราะเพชรมันสบายอยู่แล้วนะ อืม เหลือตัวเดียว ตัวเดียวอย่างนี้ถอดเกราะเพชรเลยตัวเดียว อืม โอเค โอเคนะ ตัวเดียวขอถอดเกราะเพชรแล้วกันท่านผู้ชม เฮ้ยถอดกันไหม นี่ตัวต่อตัวแบบนี้อุ๊บเป็นผู้หญิงด้วยอะ <laughs> เอาไหม แม่สบสบายโอ้โห ดาบเพชรมันแรงอยู่แล้วท่านผู้ชมหืม แม่ อย่างนี้ต่อยังไงดีวะ มือเปล่านะ เออสู้กันมือเปล่าเลยเอาไหม มือเปล่าก็ได้อย่างเงี้ยนี่ damage แค่หนึ่งเอง <laughs> ใช้มือเปล่าก็ได้วะ นี่มือเปล่าก็ตายแล้วโอ้โหเพราะว่ามันบาดเจ็บ เจอดาบเพชรไปทีเดียวนะ โอเค เรียบร้อยนะท่านผู้ชมฮะ ในดงพญาเสือโคร่งรีเทิร์นรอบนี้ก็ ชนะนะรอดตายไปได้อย่างหวุดหวิดท่านผู้ชมโอเคภารกิจของเราก็ออกจากดงพญาเสือโคร่งให้ได้นะก็ ใช้วิธีการปีนออกไปใช่ไหม นี่ อ่ะ ปึ๊บอ่ะ ปึ๊บ เรียบร้อยเย้ลาก่อนดงพญาเสือโคร่งรีเทิร์นโอเคนะท่านผู้ชมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ให้กับพี่อู๊ดด้วยละกันเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย
อาวุธแล้วก็ยกมือ ยืนขึ้นเต้นในกับ เสียงเพลงดังแต่ดื้อดื้อเข้ามาจึบจึบดื้อดื้อดื้อ